เฮ้ยบวกเลยบวกเลย
เอ้ย ล้างหน่อย นี่ไงล่ะ
สัตว์กระเพกสัตว์ ไปแล้วอาตมา
ปุ๊บส่งอันนี้ไปช่วยแล้ว
เออเออ อัติแล้วเว้ย ลวก
ถ้าเธอผิดเวลา ตึบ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 
สุดเพลส ชิงวันหน้า
บึบ มันเล่นคล้ายๆฟิลเลยว่ะ ชอบงัดหนึ่งเข้าไปแล้วก็งัดถอย
เฮ้ยผมงัดงัดสองเลยไม่มีถอย
อืม
ไหลไหม
เห็นทำ
เฮ้ยโหปลาไหลเคลียร์เฉยเลย แก๊กว่ะแก๊กว่ะ
ผมไม่มี skill จับ
เฮ้ยไปแล้วกู เอาดิไอ้สัตว์
ยังเป็นไงบ้างวะฟิล
ห้าว ห้าวพวกมึงอะห้าว
ได้ได้ได้มันตายหมดแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหนำเลียบเลย โอ้ดีนะไม่ได้ไม่โดนเฟิร์ส
โอ้มีคนตาย
โอ้โดนดึงไปขนาดนั้นไอ้เหี้ย
โอ้ย ไม่หลบเฉยเลยอ่ะโยนมากเลย
มา เซ็งเลยปะ
เซ็งเลยอ่ะโยนเฉยเลยอ่ะฟิล
แต่กูไม่จ่าย skill แล้วไอ้สัตว์หลบอยู่ข้างหลังทีม
โอ้ทำไมไม่ได้ เฮ้ยพี่ได้ได้เนี่ยได้เนี่ย
ไม่เป็นไร ได้ได้ได้
เออไม่ต้องถึงมือกูละ
นี่ไงล่ะ โอ้โดดไม่โดน
อืม นี่ไงล่ะให้คนอื่นคิวมั่งนี่ฟิล ใส
เออ
พลาดก็คือพลาด เฮ้ยไม่เอามาก่อนเหรอ
ตัดเวฟกลางซะเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ่าพี่ ผมรีบอยากรีบรีบฟาร์มแล้วรีบรีบแก๊งต่อ ฟิลไอเสียงสะท้อนว่ะ ดิสฟิล มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟิล โบะเข้าหน้าวิธีนี่ถอยมาดิ
นี่ไงโดนฮุกไปเลย
นี่ไงล่ะโดนดึงลูก
นี่นะ
เออ
เอ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
เอาล่ะครับล่ะครับ
เฮ้ยพี่ผมมีอันตินะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ
อ้าว
้ โบ๊ะโบ๊ะไปดิ
ช่วยด้วยช่วยกูก่อน
โบ๊ะไปดิโบ๊ะไปดิโบ๊ะใส่นี้ไปโบ๊ะไปไฟโคตรสเปะสปะเลย
เฮ้ยเวทป่าแล้ววะ
หมายถึงว่าแบบไฟ
เคลียร์กลางก่อนโอ้ไม่มีคนเคลียร์กลาง
ตรงซ้ายไฟตรงขวา เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ตายแล้วกูลาก่อน
พี่ออกไปเคลียร์ทำไมผมบอกเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ทำไมอ่ะก็ทำไมอ่ะก็กูจะเคลียร์อยากได้คลิปก็เอาไปดิ
ไม่
เฮ้ยเอา
โอ้ยตายเตอร์เอาไงเพื่อนสองคนดูปะ
Let none upset universal balance.
นี่นะอันติไปซะไม่ไหวจริงๆ
ช้างแม่งแรงแต่วะบุ้มบุ้ม
เออ
เซียนช้างป่ะพี่พี่บอส
กูเซียนเซียนพระ
ทางเลนหมดหมดประมาณทางกลาง
ใช่
ไอ้บวกเนี่ยบวกเนี่ย
เอ้ยมีล้างหน่อย
มาดิมาดิไอ้สัตว์ทนน้ำเมฆไหวหรอฮะมาช่วยด้วยช่วยด้วยดิช่วยด้วยดิ
นี่ล่ะ ไหวอยู่ไหวไหวไหวพี่เจไหวไหว
โอ้ตายหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ทีมถอยหมดเลย
ไหวเอาต่อเอาต่อ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ไหวป่ะพี่
ไหวไหวสวยสวยไม่มีใครตีป้อม
คีปหมด
ไม่มีใครอ้อมมาด้านขวาเอา
ทุกคนอยู่ด้านหน้า
เอาให้ได้เอาให้ได้
<laughs> มาดาร์กเปิดไม่น่าได้
ไม่พระเดินช้ากว่า
นี่ไงล่ะทุ่มเย็บหน้าไปดิแป๊บนึงดิฟิล
เฮ้ยฟิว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 
โอ้ย
ฟิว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 
โอ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ไปแล้วอาตมา
ปุ๊บส่งอันนี้ไปช่วยแล้ว
ว่าเอาเรียติมาน่าจะโหดอยู่นะอาตมาเนี่ย
อืมคิวเลนนี่ไงนี่ยืนสู้แม่งไปแล้วครับว้าวโบ๊ะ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 ขอกำลังสนับสนุนหน่อยพี่
เดี๋ยวกูตายทำไงเนี่ย
ไม่ตายหรอกที่ทำเธอเสียใจ
มาได้เล่นกูได้เล่นยาวเลยวะสุดยอดวะ
นี่
เฮ้ยปลาไหลออกขี้เฉยเลยคีซินติวัด
มันจะตีใครให้คิดเนี่ยผมเคยเห็นคนออกอยู่นะ
สรุปอะไร
พระต้องสำรวมครับผมขอขอโทษเลย
สรุปอะไรขึ้นมา
อะไรนะบอส
บัฟบัฟบัฟ
บัฟเลยเอามันออกออกคีก็ไม่บัฟเท่าไหร่มั้ง เล่นล่างเดี๋ยวบัมมังกร
โอ้ค้างค้างค้างเน็ตไหล
เอ้ย เป็นพระต้องสำรวม เปิดเลยไหมครับ
ไม่พัก
ไปมาเลยครับ
เป็นพระเป็นพระห้ามฆ่าคนอุ้ยดีเลย
ขอเงินไม่พักหรอก
อ่าไม่รู้เธอต้องการ
ทำไมลาวิวคนนี้ถึงอติสเปะสปะจังครับ
ไม่รู้เขาเหมือนกันครับ
ระวังโดนฮุกตีป้อม
เฮ้
เฮ้ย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 
ย
อติแล้วเว้ย ล่วง
โอ้แม่งเอ้ยไม่ตายได้ไงวะ
<sighs>
เอ้ย
Let none upset universal balance.
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้ว โห วิ่งอ้อมไกลไปว่ะเพื่อน น่าจะได้อยู่แล้วมั้งตัวนี้แล้วกัน นี่ไงล่ะ ไปแล้ว
ทะลึ่งเหรออย่าเอ้ยคิวเลนมา
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อย่าแย่งดิเออ ได้ สวยพี่สวย
ไม่ต้องชม
พี่พี่รู้จักฮุกเอ้ยด้วงกระโดดบินมั้ยล่ะพี่โอ
รู้จัก
้ มบโปะโปะไปแล้ว ก็เธอมาทำให้ฉันดูอ้าวอ้าวมีคนแวะกลางทางเหรอ อย่าอย่าอย่า
โซนเหรอ โซนเหรอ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 ไหวไหวอยู่ไหวอยู่เอาหน่อย
ล้าง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สู้อยู่สู้อยู่
เอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย
ไหวไหวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวได้อยู่ได้อยู่
นิดเดียวเอ็น เฮ้ยขอบัมก่อนด้วยดิโอ้ยใจร้ายเลย
ใครมาก็จะได้ใครไม่มาก็จะอด
ไม่เล่นนะทางนั้นอะ
ไม่เอาไม่งั้นแพ้
ไม่ชูดงนะนะ
เป็นพระห้ามฆ่าสัตว์ห้ามฆ่าคน
อ่าอันนั้นก็ห้ามใส่ skill ไว้
<laughs> อืมโบ๊ะเข้าหน้าไปดิ คิวเลนอยู่ไหนวะ โบ๊ะเข้าหน้าไปดิโบ๊ะเอ้ยคิวเลนอยู่นี่หันหน้าสู้แม่งเลยนี่
คลิปกลางมาต้องบุกว่ะ
มันน่าจะหมดอีก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องลุยแล้ว
โอ้ยโดนคิวเลน ถอยมาหน่อยโดนคิวเลน
ถอยมาแล้ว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  คิวเล่นอยู่ไหนเนี่ยกูไลน์ต่อไปปะเนี่ย
ไปเลยจะน่าจะจบ ไม่รู้มันฆ่าผมเสร็จมันก็ไปเลยอะ กดเกิดมาเพื่อจบ
โอ้ไม่มีคนหยุดหายาเลย
ผมจะกดเกิดมา
เรียบร้อยหายาหมุนสี่สยองขวัญ ดักฆ่าหายาดิ
ล้อแตกเลย
โอ้หายาหมุนฟรีเลย กัน ต้องรีบเออ ต้องรีบเอานะ แล้วก็ต้องไปข้างล่าง
เอ้ยอะไรวะ ถอยแล้ว ถอยมาก่อนคือเล่น
โอ
ฟิวถ้อยมาเดี๋ยวโดนไหล
เฮ้ย หายาดิยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยเออสวยสวยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ คิวเลนคิวเลน
อืมได้อยู่ตายคิวเลนตาย
ได้อยู่ตาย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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว โอ้เอาแล้ว
กูรำคาญการดู stream นีโม่ในโทรศัพท์มากแม่งปุ่มไอโลโก้นีโม่ชอบบัง
ใช่ไหม
เออ
ผมต้องทำโปรโมทขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ถอยมาก่อนไหมพี่รอรอแครี่ก่อน
ลากออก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 
ไปแล้ว เฮ้ยอย่า ไม่เอาเดี๋ยวไม่ไปเดินคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
เฮ้ยเดี๋ยวมันตีนะอย่าเสียนะมันตีอยู่
โอเคโอเคพี่ผมอยู่ข้างๆพี่เนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วตาย
โอ้ไม่มีใครอยู่หายาเลย หายาคือเกมนี้แม่งลำแบบ
สบายเลยอ่ะ
เออ อยากลำตอนไหนก็ลำอ่ะ
เฮ้ยตายแล้วเพื่อนตายจบนะเว้ย เอออดีอดีตายอดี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 
ได้อยู่ได้อยู่โอเคอ่ะ เนี่ยเนี่ยเออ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 ทำไมลำไม่ถึงลำไม่ถึงอุ้ยฮาเลยลำไม่ถึงอ่าโดนนะโดนโดนคลายแล้ว
เฮ้ยมันลำอีกแล้ว เอ อ อดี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 เอาแล้ว
เฮ้ยแต่มันซัดเทนแรงอยู่นะดูดิ
ใช่แล้วทำไมลิกเตอร์อยากเข้าไปเพื่อน
อุ้ย
ไอ้เหนื่อยแทนลิกเตอร์ ไปจบกันพวกเราทุกคน
ช่วยกู ช่วยกูจากฮายาทีวะ ไม่ไหวเด้อ
วันตอบใจทั้งนั้น ไปแล้ว จบเลยไหมพี่
มาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวว่าจะเอาฟองก่อนผมแวะเอาฟ้าเฉยเลย
อ้าวไม่มีคนเอาอ่ะ เฮ้ยเอ็นได้น่ะ โอ้ย
มันได้สิพี่
เมื่อกี้ไม่มีคีย์ไม่มีคนเข้าไปตี เอ็นได้อยู่ชิวๆ โอ้อายาลำ ร้องไห้เลย เฮ้ยชนะสี่เกมติดแล้วว่ะ
บอกแล้วผมป่าได้ ไม่เชื่อ
กลางโหดไปนี้แหละ
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอคำว่าชนะ
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย เจ็ด ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพ คามิโลซานเอ็ม